ไม่มีอะไรมาเล่นกันไหมโฟ ไม่อะไม่อยากเล่นอะไรเลยเอ็ก อีปัญหาทำไมไม่เล่นล่ะ ไม่รู้ไม่อยากเล่นไปด้วย นั้นฉันจะบอกนายว่าอะไร ไม่รู้ ก็ไม่รู้ทำไมเล่า บอกก็ไม่จำ ไปแล้วเด้อ ไปด้วยไหม ไม่ไป มันไปแล้วเด้อ วันนี้เอ็กไม่อยู่ ไปหาอะไรสนุกสนานมาดีกว่า หาเล่นเล่นเล่นสนุกสนุก แกคือใคร แกมาที่นี่ได้ยังไง ข้าจะมากินเกย์ โอ้ ไม่ แกจะทำอะไรฉันเนี่ย แกบังอาจมาทำให้ฉันโมโห เกือบตาย เอจะทำอะไรสักอย่างให้กับไอ้ตัวนั้น โอเค เอ็กน่าจะยังไม่กลับมา เอ็กน่ายังไม่กลับมานะ น่าจะยังไม่กลับมา เราใส่เอ็กน่าจะยังไม่กลับมานะ ดูจากแล้ว นี่โฟเรามาทำอะไรกันที่นี่กันไหม ไม่อะฟลาเวอร์แล้วทำไมนายต้องบอกฉันด้วยล่ะ ก็ต้องมันสนุกสนานนี่ จำไม่ได้เหรอ จำก็ไม่ได้ งั้นฉันไปก่อนแล้วเด้อ ไปด้วย จบลงแล้ว